ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาร่วมงานกับ Johnnie Walker เป็นไงบ้างพี่ใหม่
ครับก็วันนี้มาร่วมงานกับ Johnnie Walker นะครับผมนานๆทีจะมาออกอีเวนต์ ปกติไม่ค่อยออกมาตอน กลางวันเท่าไหร่
ทำไมหรอ
เป็นแวมไพร์กลัวแดด
เออเป็นความได้ไหมตอนนี้เราเป็นแล้วหรอ
เป็นแล้วโดนกัดแล้วไง
อ๋ออ่ะ ไหน
อยู่มา100 ปีเนี่ย
ใช่อยู่มา100 ปีเหมือนเราหรือเปล่า
อยู่มาร้อยปีเหมือนกับเนี่ย Johnnie Walker เนี่ย100 ปี เนี่ย
อ่ะงั้นให้พี่ไปอวยพรให้ Johnnie Walker หน่อยสิ
ก็อวยพร Johnnie Walker Blue Label นะครับผมนะครับก็วันนี้มีกิจกรรมImmersive ด้วยน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมใครที่อยากจะมาเนี่ยอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับผมนะครับมากันได้เยอะๆเลยนะครับผม
อ่ามาค่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปลองผมยังไม่เข้าไปลองแต่เนี่ยเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปเพราะว่าน่าสนใจมาก คือ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่อง immersive อยู่แล้ว เพราะว่าเอาไว้แต่งบ้าน
อืมคิดจะประมูลไหมเขามีประมูลด้วยนะ
เมื่อกี้คุยแซวกันอยู่เลย ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
อุ้ยเสียไม้จะทุ่มล้านหนึ่งเลยเหรอ
อุ้ย <coughs> เอามันไม่ถึงเหรอ
ว่าจะทุ่ม จะบิดที่ล้านหนึ่งเลยเหรอไง
มันดูถึงนะ
หรือมากกว่านี้สู้ไหวไหมถ้ามันมากกว่านี้
มันจบเลยนะถ้าพูดล้านหนึ่งแล้วเขาแบบไม่มีใครต่ออะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เจ้าไง เออแต่สวยสมราคาอยู่อ่ะแต่ไปเกินกว่านั้นก็ได
สวยสมราคาสวยส้มราคาใครที่สนใจก็มาประมูลได้ครับผม
เออ เอาฝากให้แฟนๆมาใครที่แวะเวียนมาหน่อย
ใครที่แวะเวียนมา ไอคอนสยามในช่วงนี้นะครับผมตอนนี้เรามีบูธนะครับของ Johnnie Walker Blue Label อยู่นะครับผมที่ มีบูธ Immersive ด้วยนะครับผมแล้วใครที่สนใจที่จะประมูล อันเนี้ยผมไม่รู้เริ่มต้นที่เท่าไหร่ แต่มาประมูลได้
แต่จะจบที่ไมค์พิรัชต์หรือเปล่า
จบที่ผมเหรอ
รอดู
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
รอดู <laughs> อ่ะโอเคมาพูดถึงหน่อยเป็นไงเตรียมงานไปถึงไหนแล้วสำหรับซีรีส์แบบซีรีส์
ผมนอน6 โมงเช้าทุกวันเลย จะเป็นแวมไพร์จริงๆอยู่แล้วเนี่ยคือแบบไม่ต้องนอนแล้วจริงๆเพราะว่า คือช่วงเนี้ย ผมนั่งโฟกัสที่จะเขียนบท ทำบทอะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยผมแล้วก็ คุยกับ partner คุยกับลูกค้าแล้วก็บินไปคุยกับ
ได้อยู่
possible cast ที่ อะไร
อ่ะ
บินไปคุยกับ partner ที่ต่างประเทศ
เออโอเค เสียงเข้านะ
โอเค
โอเค ได้ได้เสียงเข้าอยู่ อ่ะไลฟ์อยู่ <laughs> ได้อยู่ ยังไงต่อพี่ไมค์
ครับผมก็คืออยู่ใน processing ที่กำลังเตรียมงานอยู่แล้วก็ เราจะพยายามเปิดกล้องในประมาณช่วงสิ้นปี ครับผม
เรียกว่าพี่ไมค์ดูเองทุกขั้นตอนของ ซีรีส์เรื่องนี้เลยหรือเปล่า
คือผมในฐานะ CEO ก็ต้องเรียนรู้ให้ได้ทุกขั้นตอนนะครับผมถ้าเรารู้ทุกอย่าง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 เนี่ย เราสุดท้ายเราก็ต้องไปจ้างคนอื่นอยู่ดี แต่อย่างน้อยๆเราก็จะรู้ทุกอย่าง
แต่เรายังมีนโยบายจ้างคนอื่นอยู่ใช่ไหม
เรายังจะต้องจ้างคนอื่นเพราะผมทำเองคนเดียวไม่ได้ แต่ว่า คือผมชอบเข้าไป get involved อยู่แล้วผมชอบเข้าไปทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำกับ การตัดต่อ sound เสียง color correcting หรือว่า การเขียนบทหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยคือผมมีภาพที่ชัดเจนอยู่ในหัวอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าตอนนี้เราก็แค่ฟอร์มทีมขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้น
ว่าตัว
Open for funding
เออ
ไม่ว่าจะเป็น local หรือ regional แล้วก็เรากำลัง คุยแล้วก็ negotiate กับ
หลายๆคนอยู่
ต่างๆ หลาย ๆ คนอยู่ เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เวลานิดนึง ตอนนี้อาจจะยังอัปเดตอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าชอบหลุด spoil
อ่าเรามาพูด
วันนี้มาคนเดียวด้วย
<laughs> เรามาพูดถึง pilot ดีกว่า
การหลุด spoil นี่คือง่ายมาก
pilot แบบว่าหลายคนก็คือกระแสตอบรับดีมากคือฮามาก
ครับ
ได้อ่าน
ก็
feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ตัว Pilot ก็คือตั้งใจมากนะครับ ก็คือตั้งใจทำออกมาเพื่อให้เห็น production value คือจริงๆเนี่ยตอนแรกผมไปเสนอว่า ผมต้องการทำซีรีส์แวมไพร์แต่ว่าค่อนข้างที่ยังไม่ค่อยมีใครเชื่อเท่าไหร่ แต่คือผมก็เข้าใจได้ว่าแวมไพร์แต่ละคนเนี่ยคือในความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน ผมก็เลยต้องทำออกมาให้เขาดูว่า เนี่ยคือแวมไพร์ในมุมมองของผม มันเป็นแบบนี้นะ ภาพมันจะออกมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น Pilot ในวันนั้นที่ทุกคนเห็นในงานแถลงข่าวเนี่ยมันเป็นแค่เหมือนแบบ production value ที่ผมบอกว่าสิ่งที่คุณจะได้ถ้าคุณซื้อเราคือแบบนี้ หรืออาจจะมากกว่านี้
เห็นหลายคนแบบว่ามีเสียงกระซิบมาบอกว่าแบบว่า production ที่พี่ไมค์ใช้นี่คือแบบว่ารับรองว่าถ้าถึงเวลาจริงทุกคนจะแบบฮือฮามากเพราะว่าไม่ธรรมดาแน่นอนทีมงาน
ใครกระซิบมาครับ
มีสายรายงานมา
มีสายรายงานมาด้วยตายแล้ว
ว่าแบบว่าทุกคนจะฮือฮามากกับ production นี้ว่าแบบว่าทุกคนจะฮือฮามากกับ production นี้
ก็ ไม่อยากพูดไปก่อน เดี๋ยวพูดไปเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวดูเวอร์ดูโอ้อวดดูแบบนู่นนั่นนี่อีกแล้วเดี๋ยว
แต่ดูจาก pilot ก็ดูแบบฮือฮาอยู่นะคะ
กลัวคนผิดหวังไงกลัวพูดไปแล้วแบบกลัวอวดไปแล้วก็เอ้ยออกมาได้แค่นี้เหรออะไรเงี้ย ขึ้นมาก็ เสียหน้าอีกอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าผมไม่ promise อะไรละกัน แต่ว่าขอให้รอดูเองกันว่าจะออกมาเป็นยังไง
แต่เราการันตีแน่นอนว่าแวมไพร์เรื่องนี้สวยหล่อ แน่นอน
ก็ดูจาก cast ทุกคนที่ผมเลือกได้
เออ
ตอนนี้ก็ยังเลือก cast อยู่เนี่ยอย่างวันนี้เจอในงานก็แบบเจอเออคนนี้น่าสนใจ เอ้ยเปิด
เออ
IG ดูเออคนนี้น่าสนใจอะไรเงี้ย
เอ
ผมก็จะทักไปเลย ว่าแบบ ติดค่ายไหมอยู่กับใครติดต่อยังไงอะไรเงี้ย
เออเรียกได้ว่าเราก็ยังเฟ้นหาแบบผู้ที่มาร่วมงานกับเรา
ใช่ เฟ้นหา cast ที่ character เข้าแล้วก็มันก็จะไม่ใช่แค่เรื่อง Vampire Vamp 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 the Series อย่างเดียว คือตอนนี้เรากำลังมีขึ้นโปรเจกต์อื่นๆไว้อยู่ด้วยก็อาจจะมีแบบพวกแบบ
<laughs> จะหลุดอีกแล้วเหรอ เรียกว่าเรามีโปรเจกต์อื่นๆอีกรอให้ติดตามดู
เรามีโปรเจกต์อื่นๆอีก ในอนาคตที่จะเป็น line up ของปีหน้าอะไรเงี้ยครับผม
จะมีแล้ว
ที่เรากำลังคุยแล้วก็ negotiate กันอยู่ ใช่ครับอย่าถามผมไปมากกว่านี้เลยเพราะเดี๋ยวผมหลุด
อ่ะงั้นถามเรื่องจอยๆดีกว่า
อ่ะจอยๆดีกว่าจอย
ไปญี่ปุ่นมาเป็นยังไงบ้าง
ๆทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นครับ
<laughs> ไม่ถามเฉย
ทำไม ผมไปญี่ปุ่นแล้วทำไมหน้าพี่เป็นแบบนั้น
ๆไม่ก็คือเราแค่อยากรู้ว่าเออแบบคุณไปญี่ปุ่นแบบสนุกไหมอะไรอย่างงี้
ผมไปพักใจผมไปพักกายอะไรเงี้ยทำงานหนักช่วงนี้แล้วก็เลยคิดว่าเออแบบ
อ๋อ
ก็ไปพัก
ทำไมเราต้องไปพีเรียดตอนนั้นด้วย
ก็ไม่งั้นผมก็จะไปคนเดียวไง
พี่ไบร์ทรู้ไหมว่าพี่ไบร์ททำแบบสาววายสมองไหลหมดแล้วตอนเนี้ย
มันเรื่องอะไรมันเรื่องอะไรผมแค่ไปกับเพื่อน
แบบ ไม่ก็แบบว่าเออหลายคนคุณก็พอรู้ว่าแบบช่วงนี้แบบคุณปล่อยเคมีคู่จิ้นหลายคู่อยู่นะ
ไม่คือผมก็เป็นคนมีเพื่อนน้อยไง แล้วคือแก๊งนั้นเขาก็ไปทำงานกันอยู่แล้วนี่วันนี้ผู้จัดการเขาก็มา
เห็นไหมเนี่ยตอนนี้มันก็เลยเป็นที่น่าสงสัย
มันคือแก๊งเดียวกันที่ get ป่ะมันคือแบบมันคือกลุ่มแก๊งเดียวกันแล้วมันก็ แค่เฮ้ยพอดีเลยแบบ ว่าง แล้วเขาไปทำงานตรงนั้นพอดีอ่ะแล้วมันเอ้ยใช้เวลา3 4 2-3 วันผมก็แบบ เฮ้ยงั้นโอเคระหว่าง you guys ไปทำงานไอก็จะไปเดิน เที่ยวเล่นแต่ว่าการเที่ยวเล่นของผมก็พักใจของผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ในโซเชียลคือมันไม่แผ่วเลยนะพี่ใหม่
ในโซเชียลมันมีอะไรผม
มันก็มีทั้งแบบทั้งคลิปทั้งแบบ Twitter RX อะไรอย่างเงี้ยใน X อะไร
คือผมมาใช้ไม่ค่อยเป็นเห็นคนพูดกันแต่ผมก็พยายาม search แต่ผมก็ search ไม่เจอ
เออ
ต้องมีคนส่งมาให้ผมผมถึงจะเห็น
เหรอคะเดี๋ยวต้องฝากผู้จัดการทางน้องเฟิร์สส่งให้ดูเลยกันนะคะ เออได้เป็นยังไงได้แบบ
วันนี้ผู้จัดการผมไม่ว่าง
<laughs> คือ มันแปลกๆนิดนึงพี่ไมค์อันเนี้ย
วันนี้ผู้จัดการผมไปจีนผมก็เลยยืมผู้จัดการน้องเฟิร์สมา
อ๋อ ก็เลยยืมผู้จัดการน้องเฟิร์สมาเป็นผู้จัดการเราต่อ ทำไมไม่พาน้องมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ไมค์
ชวนแล้ว
แล้ว
ก็ผมขายน้องมาด้วยไง
เพราะว่าเขาเป็น baby ของเราหรือเปล่าอะไรแบบต้องอาจจะไม่เหมาะกับงานนี้เลยหรือเปล่า
แต่ว่า แต่ขายไม่ทันไง ก็ผมก็ขายคนที่เขาขายงานไปด้วยเนี่ยผมบอกว่าเอาเฟิร์สด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่คือมัน
สรุปตอนนี้จะเปิดรับแพ็คคู่เหรอคะ
แพ็คคู่คืออะไรครับ
ไมเฟิร์สอะไรอย่าง
เพราะเวลาไปงานคนเดียวมันก็เหงาอะดูดิผมนั่งยืนคนเดียวอย่างเงี้ยมันก็แบบสัมภาษณ์มันก็เหงาๆอะคือถ้าเราสามารถมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมาด้วยกันได้เยอะๆแล้วคุยกันแล้วมันสนิทกันเวลาไปงานมันก็จะสนุก เพราะว่าทุกวันนี้ผมเวลาทำงานผมเน้นเรื่องความสนุก เน้นความสุขเป็นหลัก
รู้ไหมว่าแบบแฟนๆแบบนี้แบบว่าขอซีรีส์สักเรื่องให้มันจบๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้แบบพี่พูดแบบตามที่ feedback แฟนคลับเขาพูดมาพี่ไหม
ซีรีส์เหรอ
แบบซีรีส์คู่ให้มันจบๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้จริงเปล่า
อุ้ยจริงเปล่า
อยากได้จริงหรือเปล่า
แฟนๆต้องไปปั่นเทรนเหรอพี่ไมค์
ถ้าอยากได้อ่ะ แค่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่พอ
<laughs> ต้องมีแบบ
เราเป็นนักธุรกิจเราต้องดู stat เราต้องดูแบบ
อ๋อต้องเอาสักเท่าไหร่ดีเอาสักแบบ
ไม่รู้เดี๋ยวพอใจเดี๋ยวบอกเองเดี๋ยวพอใจเดี๋ยว
เอาแบบ สมมุติถ้าพี่ไมค์ลงรูปคู่น้องเฟิร์สใน IG อย่างเงี้ยต้องกี่ไลค์กี่เมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เดี๋ยวลองดู
พี่ไมค์กำหนดมาเลยแบบแฟนๆจะได้รู้
เราเป็น CEO แล้วเราเป็นเจ้าของบริษัท MDA Entertainment เราต้องดูที่ stat ว่า
ก็ได้ไง
ทำแล้ว work ไหมถ้าทำแล้วมันไม่ work ขึ้นมาทำยังไงอะถูกปะล่ะก็
ถ้าสมมติว่าพี่ไมค์ลงรูปคู่น้องสักหนึ่งเซตอย่างเงี้ยเอาสักกี่ไลค์ดีแบบกำหนดมาเลยแบบขอแบบกี่ไลค์กี่คอมเมนต์อะไรเงี้ย
ถ้าได้
ท้ามาเลยท้าแฟนๆไปเลยท้าระบบไปเลย
ได้เดี๋ยว เอางี้ เดี๋ยวลองเอารูปอะไรก็ได้โง่ๆสักอย่างหนึ่งรูปคู่ไปลอง
ไม่โง่สิเอารูปคู่สิ
เอา เดี๋ยวไปลงเดี๋ยวไปลงที่ X
ลงที่ X เอากี่รีทวิต
เอากี่ retweet หรอ
เอากี่รีเอากี่รี
ผมไม่รู้ไงผมไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเป็นไงคือเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกพี่ๆช่วยทำ
มันกี่รี
stat ให้
กี่รีคือแปลว่าเยอะกี่รีคือแปลว่าเยอะ
ก็คือ อยากได้กี่หมื่นกี่แสนรีหรือว่าอยากการเข้าถึงเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะมี stat การเข้าถึงด้วย แบบเข้าถึง
ผมไม่รู้เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูแล้วถ้าผมพอใจ เดี๋ยวจัดให้
ต้อง mention ไปที่ X ของคุณใช่ไหม
ใช่ต้องมา X ของผมอ่ะ
โอเคก็พี่ไมค์บอกเลยว่า mention มา
ก็ mention มา
ก็มาเลยครับ
ก็มา
<laughs> ก็มาดิครับ
อยู่ที่อารมณ์อ่ะก็อยู่ที่อารมณ์อยู่ที่อารมณ์ว่าแบบ
เออ แปลว่าอันนี้เราเปิดท้าทายระบบ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆก็คือเป็นแค่เพื่อน hang out กันเฉยๆ
เออ
แค่ผมเป็นคนเพื่อนน้อย
เออ
ก็เลย hang out กันอยู่แค่นี้
เคมีมันได้ไงพี่ไมค์
เคมีอะไร
มันเคมีเคใจอ่ะแล้วมันอยู่แล้วมันแบบ เรือมันแล่นอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของเคมีหรือเปล่า
เรือมันแล่นถามน้องเฟิร์สได้ปรึกษาน้องเฟิร์ส
ไปถาม first
ว่าเคมีคืออะไรเรือแล่นคืออะไร
ไปถาม first ไม่รู้เรื่องเรือแล่นคืออะไรกัปตันเรือคืออะไรเขาพูดศัพท์พวกนี้มาก็ไม่รู้
พี่ไมค์อยากเป็นเรือหลวงหรือว่าเรือสปีดโบ๊ท
คืออะไรเรือหลวงหรือเรือสปีดโบ๊ทคืออะไร
เรือหลวงก็แบบเรือใหญ่หน่อยแต่อาจจะเดินช้าแต่สปีดโบ๊ทก็เล็กหน่อยแต่เร็ว จะให้ต่อได้ไหม
ผมเป็นเรือยอชต์อะ
ว้าวเรือยอชต์แบบ
ได้ปะ
เออโอเคหล่อรวยชอบ
<laughs>
ให้เป็นเรือยอชต์นะโอเค
ให้เป็นเรือยอชต์
อ่าฝากอ่าโอเคอ่ะฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ฝากผลงาน
จะเอาอะไรก่อน
มันจะฝากอะไรก่อนดี
ฝากซีรีส์ก่อน
ฝากไปดู pilot ก่อนแล้วกันฝากไปดู pilot Vamp the Series แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆผมต้องการคอมเมนต์ที่มันเป็นการ แบบเหมือน critic จริงๆที่คอมเมนต์ว่าแบบ มันดียังไงหรือไม่ดียังไงหรือมีจุดไหนอะไรยังไงที่ทุกคนติดเพราะว่า คอมเมนต์เหล่านี้เนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าผมจะต้องเอามาปรับใช้สำหรับตัวตอนที่ทำซีรีส์จริง เพราะฉะนั้นอยากจะให้เข้าไปดู pilot ก่อนนะครับตัว trailer Vamp the Series นะครับตอนนี้ search ได้ ใน YouTube นะครับผมไปดูได้แล้วก็คอมเมนต์มาก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วเราก็จะเปิดกล้อง กันสิ้นปีนี้ ถ้าบทเสร็จ
อ่า
ซึ่งขึ้นอยู่กับผม
อ่า
<laughs> แล้วก็ยังมีอีก
ผลงานอีกมากมาย
อีกมากมายใช่ ยังมีผลงานอีกมากมาย ที่ฝากทุกคนด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมไมค์พิรัชต์กลับมาประเทศไทยแล้วแล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะได้เจอกันแล้วก็ เห็นกันบ่อยๆ ยังไงก็
ได้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ฝากเหล่าเรือยอชต์ที่สนับสนุน Daddy ไมค์กับเบบี้เฟิร์สด้วย
ฝากเหล่าเรือยอที่สนับสนุนอะไรนะ
Daddy ไมค์
แต่ดีไมค์แล้ว
กับเบบี้เฟิร์ส
เบบี้
ฝึกไว้พี่ไมค์
ฝึกไว้ทำไมอ่ะ นี่เราเป็นสาววายใช่ไหม
อย่าเล่าไหลนะตอนนี้ใช่ ก็เป็นแบบมีน้องเฟิร์สไงอ๋ออยาก
ไม่น่าละบิ้วจังเลยอ่ะ
อาฝากหน่อยค่ะถ้าระบบบอกระบบด้วย
ฝากเรือยอชต์ด้วยนะครับ
เออ
แล้วก็ อย่าเล่นกับระบบเดี๋ยวระบบจะเล่นกลับ
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนค่ะ
<coughs>
ขอคลิปหน่อยค่ะ ขอแบบ daddy daddy เร็ว
อะไรที่อ่ะ